สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเก็บดอกโสนฝรั่งเนาะจ้ะ เห็นเขาเจ้าโพสต์ลงเฟซหลายหลาย ข้อยว่าอยู่ไสอยู่ไส พากันเพิ่งกลับจากเกาะมาจ้ะ ต้นมันเป็นจั่งซี้เลยจ้ะ ข้อยดึงเอาแต่ช่อมัน เพราะว่ามันบานบ่บานบ่อั่นเท่ากันเนาะ นี่ดึงเอาแต่ช่อมัน เพิ่นก็โพสต์ลงไป เขาเจ้าได้หลายหลายว่าเขาเจ้าไปเก็บไส ต้นมันเนาะจ้ะ คนไทยเขาเอิ้นหญ้าตั๊กแตน แต่ว่าภาษาฟินแลนด์ข้อยบ่รู้ว่าอิหยัง จะได้เอาดอกจุ่มๆมานำ อาทิตย์อีกสองสามมื้อน่าจะบานหลายอยู่เนาะจ้ะ ดอกตูมๆมันนี่แม่นหมดเลยจ้ะนี่ พากันนี่ล่ะเพิ่นว่ากลับจากเกาะมาก็ไปหาหอยกาบอยู่ไสก็บ่เห็น เขาเจ้าเก็บได้หลายหลายจ้ะ ก็บ่เห็นนำเขาเจ้า ไปหาไปงุมหาก็บ่เห็น ไผสิเก็บก่อนเนาะ ไปเอาไปเฮ็ดแกงส้มจ้ะ มีผักบุ้งอยู่ในตู้นำจะไปเฮ็ดแกงส้ม ยุงก็หลายหลาย อื้อกำลังกำลังเป็นดอกตูมเนาะจ้ะ อาทิตย์หน้าสิพอดีอยู่ แม่นหมดเลยต้นมันนี่ จะได้เก็บก่อนนะจ๊ะ เพราะว่า <laughs> ค่อนข้างยอดน้อยๆ พี่น้องจ๋า อันนี้บานนะบานนี่จ้า เก็บเอาดอกตูมมันเนาะ อุ้ย หนอนนำ เห็นบ่จ้าหนอน หนอนบง บ่ทันได้บานอยู่จ้า พู้นน่ะ อันนี้ดอกไม้เด้อจ้า เกิดแซมกัน ได้หลายเติบแล้วเนาะ หลายเติบแล้ว ได้แกงหนึ่งแล้ว บ่ทันได้บานอยู่ เจออีกหมู่หนึ่งแล้วจ้า ได้แกงพอดีเนาะ สามเหง้า หาว่าซั่น มาเบิ่งว่าข้อยเก็บได้หลายไป <laughs> นี่เนาะจ้า คือคือเด้อจ้า กลิ่นหอมอ่อนๆ ไปหาหอยก็บ่ได้ ดอกสโนนี่ละโชคดี กำลังบาน อันที่ข้อยเก็บป่าแรกมัน มันบานบ่เท่ากันเนาะจ้ะ อันนี้โอเคแล้ว กลิ่นหอมอ่อนๆแบบ ดอกไม้เนาะจ้ะ เพิ่นพากินก็ลองกินลองเบิ่ง <laughs> กำลังบาน ได้อยู่ดอกแกง แกงส้มหนึ่ง ยอดอ่อนๆข้อยก็เอาเด้ <laughs> ที่แรกนึกว่าสิบ่เห็นย่างไปย่างมา เอ้า พ้ออยู่ตัวนี้แหม